สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะ มาเบิ่งสาวหล่า แม่กับลูก โอ้ย เพิ่นถก โซ่ใส่ดิน อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาให้ เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้ โอ้ ได้กินบ่ โอ้ โอ้ ดึงบ่ได้ ดึงบ่ได้ เอาดึงเอา อือ ดึงเอา มัดใหญ่โพด ปื๊ด ดึงไปบ่ไหว อากินค่ะกิน โอ้นี่ สมพ่อละแม่เนาะ อืม มีขาดพร้อม สมพ่อจะดึงออกไปบ่ได้ละแม่ ขาดเล็กขาดเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอา กินกินกิน กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม อามิง เออ นั่น โอ้ กิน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  กินกัน รับตาหมุยมุยอยู่ รับตามุยมุยมุยอยู่ อืม ตำกัน ตำกัน ตำหัวเจ็บเลยเด้อ แง่แห้งๆนี่ ตำถือหัวนี่ โอ้ย สลบเลยเด้อนี่ หัวสร้างกับหัวคนเนาะ ลองเบิ่งว่า จังใดครับ จังใด สาวน้อยเพิ่นกินหญ้าสุดยอดเลย กินฮอดลำ ถ้าว่าตัวใดเพิ่นกินเด้ ถ้าว่าตัวใดบ่กินก็คือว่า กินกัดกินแต่ยอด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  เหลือนั่นก็บ่เอา อันนี้ถ้าว่ากินดี หญ้าป่าใดกินดีกินหมดฮอดลำ บ่เหลือ บ่เหลือต้นบ่เหลือลำเลย อืม ไก่ก็พอไก่ สุดยอดเลยไก่ กวดหน้ากวดหลังอยู่นี่แหล้ว อืม มื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียน มื้อใดอยู่บ้านก็กินจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวบ่โดนก็นอนได้นี่ ถ้าว่าไปโรงเรียนน่ะ โอ๊ย บ่ค่อยนอน เพื่อนเยอะ โรงเรียนเพื่อนเยอะ ผม ผมก็บ่ได้นอนปานใดครับ <laughs> คันสินอนแหน่ แม่นั่นก็เอิ้น แม่นี่ก็เอิ้น เพิ่นว่ามิ่ง เดี๋ยวก็แม่แป้ง เดี๋ยวก็แม่ตัวเอง เดี๋ยวก็แม่เจ้าของเนาะ ผมก็บ่ค่อยได้นอนครับ เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวลุกเดี๋ยวตื่น เดี๋ยวลุกเดี๋ยวตื่น อืม แซ่บบ่น้อย แซ่บบ่ อร่อยไหมครับผม ลูกชายก็กินดีดี กินหญ้า กินอ้อย สุดยอดเลย สมพอแต่เพิ่นตุ้ยนุ้ยเป็นหยัง นั่น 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 กินเก่ง นั่น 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 กินเก่ง กินเก่ง เดี๋ยวดึงให้ลูกชายกินอีกก่อน อืม ให้ลูกชายกินก่อน แม่ก็กินไป มัดบักใหญ่กินอยู่หั่นล่ะคุณแม่ เอาให้ลูกชายก่อน เออ เอา กินลูกกิน กินให้ได้เยอะๆ จะได้อ้วน จะได้โตเร็วๆ <laughs> เหยียบไว้ลูก เหยียบไว้ เออ นั่น คุณแม่ หยุด เออ หูอยู่ <laughs> เออ ไว้ให้ผมกินน้ำแน่ เดี๋ยวผมมื่นตาบ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ ผมก็สิมื่นตาบ่ขึ้นแน่ ตาแดงกึกซึกอยู่ ตาแดงครับตาแดง เอ้ยกิน กินอย่างมีความสุข หลับหลายกินหมุยหมุยอยู่ ตาสิมื่นบ่ขึ้นแล้วเด้อตาจะหลับแล้วเด้อ ตาผมใกล้สิหลับแล้ว แปงแปง แปงแปงโชว์ขาห้าด้วยครับขาห้าขาห้าผมออกมาแล้วครับ แหมอ้าว เท่ครับเท่หล่อๆครับทั้งหล่อทั้งเท่ครับ <laughs> ผมมื่นตาบ่ขืนแล้วเด้อ ผมสินอนแล้วเด้อ อืม ผมมื่นตาบ่ขืนแล้วแม่แม่เอ้ย กินอย่างอร็ดอร่อยเลย แม่เพิ่นก็กินเถอะเพิ่นล่ำ กินยอดหมดต่อต่อไปอะไรเป็นรายการกินลำ <laughs> กินห้ำกินบ่แม่นกินห้ำเด้ กินต้นกินลำต้นอืมกินลำต้นต่อไปเป็นรายการกินลำต้นครับ ผมกะกินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะขอบคุณมากๆขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะเด้อแม่แม่ไม่ว่าในประเทศหรือนอกประเทศขอให้มีความสุขค่ะ ร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะคะแม่ซีขอจบคลิปไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราชมคลิปใหม่ต่อไปนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ